ตื่นเช้ามาก็เจออะไรอย่างนี้เลย ดูมันมอง <laughs> ลุกออกไปพ่อหิวข้าว พอเดินออกไปนอกบ้านก็เจอกล่องอะไรไม่รู้โคตรใหญ่ ถามว่าใหญ่ขนาดไหนนี่วัดกับนิ้วก้อย โอ้กล่องใหญ่มากกล่องใหญ่สุดๆระวังแตกด้านเลย ดูความกล่องใหญ่ น้องมิกิส่งมาให้นะครับ เป็นครั้งแรกที่มีคนมาส่งของให้เรา เราไม่เคยเปิดของจากแฟนคลับเลยนะ ใช่ไหมมิวลูก เดี๋ยวเปิดแบบ อ่ะมิวช่วยเหรอ เซ็ต อ๋อโอเค อ่ะฮะ แล้วเราคว่ำอย่างนี้มันจะเป็นอะไรบ้างวะ เดี๋ยว ผมชอบเปิดจากหน้านี้นะโอ้ย อุ้ย เดี๋ยวน้องมิกกี้อะไรเนี่ยแค่คุกกี้ไม่ใช่เหรอ โอ้ อุ้ยแน่นหนามากอ่ะห่อดีมาก นึกว่าสั่งของออนไลน์เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะอ๋อนี่คุกกี้โอ้นี่ต้องระวังนี่คุกกี้ โอ้กางเกง อ๋อเพิ่งตื่นเลยนะผมเพิ่งตื่นแล้วก็เจออะไรเงี้ยโอ้น่ารักอ่ะ มีนี่ แล้วก็มีอันนี้ อันนี้ไม่เกี่ยว ดูสิมิว เดี๋ยวผมแกะ bubble แบบ ฮ่อ เรียบร้อยทุกคนดู bubble ดู bubble <laughs> น้องมิกกี้ bubble เยอะมากครับ ห่อดีมากห่อดีสุดๆแกะยากมาก แต่ว่าโอ้โห รู้เลยว่ากล่องเนี้ยแกะปุ๊บรู้เลยบราวนี่และแบบ หนักมากเนี่ยหนักมากๆแล้วมีซองอันนี้อะไรอ่ะ Happy birthday to you <laughs> น่ารักนี่ก็หมูน่ารักนี่อะไรอ่ะน้องมิวเหรอ แพนด้าน้องมิวหรือแพนด้าแต่ก็น่ารักมิวโลก อุ้ยหนูอยากกินถุงมิว หนูมาดูนี่นี่มิวดู ดูเหมือนเธอเปล่า เหมือนเปล่าเหมือนเปล่าดมสิ <laughs> ดมดูดมดูใช่เปล่าไม่ใช่อยากกิน ขอวางตรงนี้กันนะเดี๋ยวเปิดดูบราวนี่เขาบอกว่าบราวนี่แช่เย็นก่อนกินนะคะประมาณ1 ชั่วโมง ไหนดูสิโอ้ บราวนี่ ใส่แล้วแบบความใส่ใจก็คือใส่กระดาษไว้อย่างนี้กันแบบกันกล่องกระแทกด้วยใส่ bubble แล้วก็ใส่กันกระแทกข้างในอีกห่อมาอย่างดีอีก โอ้โห นี่น่ารักน่ารักหอมมากหอมมากมากเดี๋ยวนะปิดดีๆเราจะไปแช่ตู้เย็นอ๋อเดี๋ยวให้น้องกินให้น้องสาวกิน แล้วก็นี่ คุกกี้แช่เย็นจะอร่อยขึ้นค่ะเก็บไว้ตู้เย็นได้ประมาณ2 เดือนนะคะแต่อย่าถึง2เลยค่ะเดี๋ยวกินทีเดียวหมดเลยฮะ <laughs> หยอกนี่หรอแกะแป๊บ อันนี้ก็ซีลดีมากๆเลยเนี่ยเรียบร้อยเปิดจากมุมนี้ แรป ข้างในยังมี bubble โอเค ไหนดูสิอ๋อ Happy birthday to you โอ้ยขอบคุณครับ ไหนดูสิ อย่าบอกในกล่องก็ยังมี bubble อีกน้องมิกกี้ น้องค่า bubble เท่าไหร่อ่ะ อ๋อ ผมพยายามแล้วนะน้องห่อดีมากเลยเป็นรอยแล้ววะ bubble รูปหัวใจ น้องมิกกี้ <laughs> ตัด bubble เป็นรูปหัวใจแล้วก็พันรอบไอ้นี่โอ้โห เดี๋ยวโฟกัส bubble รูปหัวใจ bubble รูปหัวใจที่อยู่ข้างใน โอ้โห อุ้ย นี่ ไงลูก มีหมูแต่ไม่มีหนูเอ้ยมีหนูด้วยหนูดูดูดู มิวดูของเธออันนี้ของเธออันนี้ ของเธออันนี้มิว อันนี้ของพ่อ อันนี้ทีน ไหนลูก เธอทำอะไรเธอกินเหรอมิวเธอกินไม่ได้เธอเป็นแมว เอ้ย น่ารัก คุกกี้แบบแช่เย็นหนูกินเหรอลูก ไม่ได้หนูกินไม่ได้หนูกินไม่ได้ โอ้โหน้องไม่กินนี่มันน่าอร่อยขนาดมิวกินเลยนะเนี่ยอย่าบอกเลียกินไปแล้วอย่าหนูกินไม่ได้นะลูกอุ้ยกัดมือไอ้อ้วน เธอกินไม่ได้ มิวเธอกินไม่ได้ Happy Birthday พี่ทีนน่ารักขอบคุณน้องมิกกี้นะครับโอ้โห หมูไหนมิวหนูของหนูตัวนี้อันนั้นของพ่อ ไอ้ โอเคโอเค เดี๋ยวนะปิดไปก่อนนะขอเอา bubble ออกนะ ตั้งใจห่อมากอ่ะห่อดีมากอ่ะ กะไม่ให้เปิดเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวโอ้ยขอบคุณครับ กลัวมันไม่เสียหายตอนส่งมันหรอกจะเสียหายตอนผมเปิดเนี่ยแหละ <laughs> ผมพยายามแล้วพยายามแล้ว โอ้น่ารักน่ารักมากเลย ปิดกันนะ ก็มาดูอันนี้ อ่ะแกะอีกรอบเนี่ย อ๋ออันนี้ง่ายอยู่ โอเค นี่เป็นอะไรครับฮะ สมุด สมุดเหรอ โอ้โห หอมมาก หอมมาก หอมมากอ่ะ มันไม่กี่ฉีดน้ำหอมเข้าไปข้างในเหรอครับ หอมมาก เฮ้ยน่ารักอ่ะ บอบบางมากอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ 2705มีวงเล็บด้วยเฮ้ยข้างในมีอะไรอ่ะ เฮ้ย photography Happy birthday May this birthday be the beginning of the best year of your life โอ้ยวาดรูปด้วย HBD โอ้ยน่ารักครับผม ดีดีดี นี่เขียนเองหรือว่าเป็นไอ้นี่ เขียนเองเขียนเป๊ะมากเขียนเองแล้วมั้ง แต่อันนี้เขียนเองแน่นอนอ๋อเขาบอกว่าเปิดบอกนี่เขาใส่ซองอย่างนี้มาด้วยนะครับ แล้วมิวมันก็หิว กินคุกกี้ไม่ได้กินอาหารเม็ดแทนนะลูก หน้าแรกเปิดเบาๆนะคะมันบอบบางมากแล้วกระดาษมันดูบวมๆเพราะใช้กาวน้ำค่ะ กาวแท่งกลัวแล้วมันหลุดโหต้นตอกลิ่นหอมมาจากอันนี้สินะครับ มาจากกระดาษ กระดาษอะไรหอมขนาดนี้กระดาษหอมมาก แล้วก็อันนี้ ผมต้องบรรจงเปิดว่ะนี่เอานะ อ๋อ แล้วก็มีด้านหลังเบาๆนะครับเบาๆเขาบอกเบาๆเบาๆ Happy birthday make a wish ขอ อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อ โอ้ยนี่คือที่ทำให้เหรอ น่ารักอ๋อน้องมิกกี้อ๋อจำได้จำได้ อุ้ยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนี่อันนี้ สวัสดีค่ะปุ้ยฝ้าย ปุ้ยฝ้ายมิกกี้นะคะ <laughs> คุณทีนอ่านกำลังงงว่าสมุดอะไรเนี่ยใช่ค่ะเราก็กำลังงงว่าเราทำอะไรอยู่วะเนี่ยหยอกอ่านไปแล้วจะรู้เองค่ะงานเรียน อย่างแรกเลยเราพูดถึงเรื่องเรารู้จักคุณทีนได้ยังไงค่ะเรารู้จักคุณทีนเมื่อปีที่แล้วตอนนั้นเป็นช่วงมรสุมชีวิตเราจะจัดมีแต่เรื่องอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยค่ะ อ๋อ อ๋อเปิดเบาๆ โอเค แล้ววันหนึ่งเราเปิด YouTube เล่นช่องคุณทีนก็ขึ้นมาแนะนำค่ะ เราเข้าไปดูหลายคลิปเลยนั่งฟัง stream ด้วยมันทำให้เรารู้สึกเหมือนมีเพื่อนอยู่ใกล้ๆเลยค่ะสดใส happy หลังจากนั้นเราก็เริ่มฮิวตัวเองได้เรื่อยๆจนหายเป็นปกติค่ะดังนั้นเราก็เลยคิดว่าคุณทีนเหมือนเพื่อนที่ช่วยดึงเราจากจุดนั้นค่ะถึงคุณทีนจะไม่รู้จักเราก็เถอะโอ้ยน้องมิกกี้น้องปุ้ยฝ้าย แล้วก็มีวันหนึ่งคุณทีนไลฟ์ระบายเรื่องว่าโดนว่าเจ้าชู้ ซึ่งคุณทีนบอกว่าจะเลิกทำช่องไปซะเลยดีไหม ตอนนั้นรู้สึกแบบไม่เหมือนเห็นเพื่อนกำลังเศร้าแต่ทำอะไรไม่ได้ประมาณนั้นค่ะ ที่บอกว่าเพื่อนคือเพื่อนจริงๆค่ะ เพราะเราก็23ปีนี้เหมือนกัน <laughs> อ๋อวิกกี้อายุเท่าเราเหรอ ผมจะบอกว่าผมหมดไฟสุดๆในช่วงนี้พยายามจะกลับมานะครับ หลังจากนั้นก็มีวันหนึ่งที่คุณทีนพิมพ์เข้ามาในดิสมันยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบฉันทำอะไรได้บ้างกรีดร้อง <laughs> แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี แล้วเราก็มองไปที่ปฏิทินแล้วก็คิดในใจว่าอ๋อวันเกิดแม่แล้ว เอ๊ะเหมือนจะจำได้ว่าวันเกิดคุณทีนก็ตรงกับวันเกิดแม่เรา <laughs> เอาตรงกันเหรอ ใช่แล้ววันเกิดเราจะวาด fan art ส่งไปให้กำลังใจเราคิดแบบนั้น แต่เราวาดรูปได้กากมาก เย้ <laughs> เราวาดได้แต่ตัวโง่ๆแบบนี้แหละค่ะเดี๋ยวถ้าวาดดีๆต้องใช้เวลานานจัดๆซึ่งมัน ไม่ทัน ก็ได้ตัดสินใจทำคุกกี้แทนค่ะ ไม่ทัน <laughs> แต่เราก็ไม่คิดว่าคุณทีนอยากได้คุกกี้กล่องนั้น แล้วก็ไม่คิดว่าคุณทีนจะกล้าให้ที่อยู่เราด้วยค่ะ ถ้าเราไปดักตีหัวคุณทีนจะทำยังไงคะหยอกขยอก ผมให้ที่อยู่เขาไปนะครับ อยากได้อะ ตอนนั้นคุณทีนบอกว่าอยากได้ในไลฟ์เรากำลังนั่งกินคุกกี้อยู่เลยค่ะ คิดในใจว่ามันหมดแล้วค่ะ <laughs> เอาทำเองกินเองอะเนี่ย แต่ก็ทำใหม่ได้ค่ะ easy easy กล่องใหม่เราตั้งใจทำมากกว่าเดิมด้วย เพราะเราไม่ได้กินเองฮ่าทำใหม่ได้จ้าเอ้ย งานนี้เหรออ่ะ แล้วก็บราวนี่ ตอนแรกเราคิดว่าจะทำอันนึงดีไหมแต่เราก็นึกว่าบ้านคุณทีมมีน้องๆอยู่ด้วยมันต้องแบบพี่หนูอยากกินด้วยจะเอาอะไรแบบนี้แน่เลยค่ะคิดเองก็เลยแบ่งเป็น9ชิ้นจะได้แบ่งกันง่ายๆอ๋อเข้าใจแล้วทำไมใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหม แล้วก็ขนมแมวเรากลัวน้องแมวอิจฉาค่ะทำไมมีแต่ของมนุษย์อะอะไรแบบนี้ก็เลยยัดขนมแมวไว้ด้วยมิวนี่ไงขนมแมวเธออะ นี่เราให้ขนมแมวด้วย <laughs> มิว มิว เดี๋ยวให้กินนะลูก นะจบค่ะเอ๊ะ เอ้าเราโดนสปอยซะงั้น แต่ตอนที่เราทำขนมเสร็จแล้วเราต้องกลับต่างจังหวัดด่วนค่ะซึ่งเราตั้งใจอยากจะทำสมุดเล่มนี้ให้ด้วยเลยต้องหิ้วขนมไปต่างจังหวัดแล้วก็ทำสมุดเล่มนี้ให้เสร็จ ทำให้ส่งมาช้านิดนึงค่ะ แล้วก็ส่งมาจากต่างจังหวัดด้วยทำให้ถึงช้าค่ะ ย้ายไปอยู่ข้างบนนู้นเลยเหรอ อ๋อนี่ประเทศไทยนะฮะประเทศไทยน่ารักจังอ้วนมาก ขอโทษด้วยนะคะ จบค่ะ หยอก อันไหนดูสิ เข้าเรื่องค่ะ จริงๆแล้วเราตั้งใจทำสมุดเล่มนี้หลังจากที่ได้ดูคลิปที่เล่าว่าคุณทีนเคยผ่านอะไรมาบ้างค่ะ คนที่อายุเท่ากัน เราคิดว่าคุณทีนเป็นคนที่เก่งมากๆ เป็นคนที่ mindset ดี แล้วก็มีความตั้งใจสุดๆเลยค่ะ แต่ก็มีบางครั้งที่คุณทีนแอบคิดมากเยอะเพราะมีเรื่องให้ต้องคิดเยอะละมั้งคะทำให้บางครั้งอาจจะเกิดอาการท้อหรือหมดกำลังใจได้ ดังนั้นเราเลยอยากบอกคุณทีนว่าไม่ว่าคุณทีนจะเจอเรื่องอะไร หรือไม่ว่ากำลังเศร้าเรื่องอะไรอยู่ยังไงก็แล้วแต่ ยังมีคนที่อยากให้กำลังใจและพร้อม support คุณทีนอยู่อีกมากเลยค่ะ หุ้ย แปะหลักฐาน อ๋อ นี่น้องๆในดิสนะครับทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้เสมอสู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้สู้นะคะ ถ้าเหนื่อยก็พักด้วยนะสู้ๆนะพี่ทีนไม่ต้องรีบค่อยๆเป็นค่อยๆไป พี่จะรอ อ๋อ <laughs> รอพี่ทีนที่ท่านเหรอ อ๋อ นี่คือตอนที่คุณทีนบอกว่าหมดไฟทุกคนเป็นห่วงและอยากให้กำลังใจคุณทีนจริงๆนะคะ มีต่อ หรือในวันเกิดคุณทีนมีคนมาอวยพรเต็มไปหมดเลย สู้นะครับพี่ทีนพักผ่อนเยอะๆ มีไฟเมื่อไหร่ทุกคน support พี่ทีนอยู่ห่างๆเหนื่อยก็พักก่อนนะคะ พักอยู่กับตัวเองเพราะเมื่อไหร่ค่อยกลับมาอย่าหักโหมเกินไปนะแค่ไหนก็รอคุณได้ทุกคนรอ support เสมอสู้ๆนะ fighting นี่คุณเฟย์นี่น้องเจนนี่ จำได้น้องมีนี่เคยเล่นเกมด้วยกันด้วย แอลนี่รูซิคุงอันเนี้ย อันนี้น้องไข่มุก เราเริ่มร่างข้อความไว้ตั้งแต่ นี่ก็เล่นไมน์คราฟด้วยกัน อากิโตะคุง คำอวยพรจากแชทก็มีนะอ๋อ โอ้ยมีเซ็นเซอร์ให้ด้วย ขอมูมู week บ่อยๆ ได้มูมันไปเลยฮะ ขอให้ปีนี้มีความเป็นปีที่น่าสำหรับคนจีนนะครับ อุ๊บ fan art ก็โคตรเยอะเราอุตส่าห์เขียนไม่ผิดทั้งเรื่องสุดท้ายมันก็ผิดจนได้ โคตรอ๋อ โคตร ทุกคนโคตรมันเขียนอย่างนี้นะครับ โคตรเขียนอย่างนี้ อันนี้โครดนะครับ <laughs> อันนี้มันโครสแต่ไม่เป็นไร fan art เยอะจริง พี่ทีนทำความ โอ้โห ได้มาเป็นรูปอย่างนี้แล้วแบบ นั่งแปะให้เหรอเนี่ย โอ้ เยอะเลย อะ สุดท้ายนี้ไม่ว่าคุณทีนกำลังเจอเรื่องอะไรอยู่ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ สมุดเล่มนี้ให้ถือว่ามันเป็นของขวัญจากทุกคนไม่ใช่แค่เราคนเดียว ถึงมันจะดูกากๆก็เถอะค่ะ เฮ้ยดีแล้วเนี่ย ส่วนของขวัญของเรามันอยู่ในกล่องอยู่แล้ว ทานขนมให้อร่อยนะคะ ทานแล้วต้องหายเศร้านะคะ ไม่งั้นพระจะลงโทษคุณทีนอย่างหนัก <laughs> Happy Birthday อีกรอบนะคะ ดาวผมเมียพี่รู้ ไม่ต้องเปิดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ หรอหมดแล้วเหรอ หมดจริงนะเนี่ยเอ้ยโหยน้องปุ้ยฝ้ายน้องมิกกี้ อุ้ยขอบคุณนะเฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ ไหนหมดแล้วเหรอ หมดจริงวะ <laughs> เอ้ยหมดเอ้ยน่ารักอ่ะเอ้ยน่ารักอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะมิวมาดูนี่สิลูก มิว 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 มิวดูนี่สิลูก เออดูสมุดนี่โอ้ยเขาเขียนให้พ่ออ่ะน่ารักอ่ะ นี่เนี่ย อ้าวลูกนะขนมมีโอของหนู <laughs> รู้ว่าเป็นขนมมนุษย์ได้คุกกี้เราได้ ขนมทำไมมันแน่นอย่างนี้ซองนี้ เฮ้ยมิวหกเลยลูกเฮ้ยขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณน้องปุ้ยฝ้ายแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ เฮ้ยน้องปุ้ยฝ้ายใส่ใจมากอ่ะใส่ใจมากๆอ่ะ เฮ้ยขอบคุณอ่ะขอบคุณมากเลยอ่ะ มันจะกินลงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่ใช่กินไม่ลงเพราะว่าไอ้นี่นะกินแบบอยากเก็บอ่ะแต่ว่าแบบเดี๋ยวกินให้หมดเลยครับเดี๋ยวจะกินให้หมดเลย ขอบคุณมากๆนะครับน้องปุ้ยฝ้ายน้องมิกิ <laughs> หรือน้องมิกินั่นแหละค่ะโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณมากจริงๆไม่เคยเปิดให้ใครแบบว่าส่งของขวัญอะไรอย่างนี้มาให้เว้ยเพราะว่าเรารู้สึกแบบ เราแคร์ความเป็นส่วนตัวเรามากไงเราก็เลยไม่ได้ทำอย่างนี้แต่ว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราอยากได้คุกกี้ <laughs> เอ้ยไม่คิดว่าจะส่งแค่คุกกี้มาให้แต่ไม่คิดว่าจะส่งสมุดมาให้ด้วย ก็ขอบคุณน้องปุ้ยฝ้ายมากๆเลยนะครับขอบคุณจริงๆฮะมิวก็ขอบคุณใช่ไหมลูกได้ขนมไม่ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับ จะทำคลิปให้ดีครับจะทำคลิปให้ดี <laughs> ผมก็มีเรื่องอยากให้ทุกคนไอ้นี่เหมือนกันนะผมอยากให้ของขวัญทุกคนเหมือนกันด้วยการที่แบบว่าเอาอย่างนี้ดีไหมให้ทุกคนอ่ะเม้นมาว่าอยากดูคอนเทนต์อะไรนะครับแล้วผมก็จะทำให้นะครับเป็นคอนเทนต์ใหม่ๆที่ผมไม่เคยทำก็ได้นะ หรือจะเป็นคอนเทนต์เก่าๆที่อยากให้ทำก็ได้ มิวไม่ต้องตะกะขนาดนั้นก็ได้ลูกถุงเละมันแล้ว มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอมิว ก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณน้องปุ้ยฝ้ายขอบคุณจริงๆฮะขอบคุณมากๆฮะขอบคุณครับ โอ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักจริง ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยฮะ เมกะบิช ผมก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่น่ารักสำหรับทุกคนนะแล้วก็ ขอให้เราผ่านมันไปด้วยกันนะสำหรับใครที่กำลังเครียดๆเศร้าๆอยู่นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับจะทำให้มีความสุขเองนะฮะขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาโดยตลอดนะครับขอบคุณมากไอ้นี่ก็กินไม่หยุดเลยเนี่ยขอบคุณมากๆนะครับโอ้ยกินนิ้วพ่อแล้ว ขอบคุณนะขอบคุณครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไม่เคยทำคลิปแบบนี้เหมือนกันนะเนี่ย คลิป unbox นะครับ <laughs> ก็ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณนะขอบคุณอีกรอบครับผมไปแล้ว โอ้โหยิ้มไม่หุบเลย <laughs> ขอบคุณมากตั้งใจทำคลิปนะบ๊ายบาย คือกัดถุงขาดอะนะแค่กัดถุงขาดหลายรูเพื่อจะได้กินเร็วๆขึ้นอะนะดูดิเต็มมือไปหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันเลอะกระดาษน้องปุ้ยฝ้ายไอ้อ้วน